สวัสดีทุกคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตในการดู YouTube นะครับ ก็วันนี้อยู่วันที่ สามสิบสี่ และในเกม Frost Punk นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะอุณหภูมิขึ้นเป็นลบหกสิบ ก็ เดี๋ยวผมจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้เสร็จก่อน นี่มาต่อกัน นี้ถึงแล้วถึงแล้วก็เดี๋ยว โอเคกดกดซัก ก็อันนี้ อ๋อผมสร้างผิดเหรอ นี่หุ่นยนต์มันอยู่ตรงนี้ บ้าบอแล้วผม แต่อันนี้ผมยกเลิก ดีกว่า ดูแล้วน่าจะ เกิน ใช่ ผมว่าน่าจะเกิน ก็ผมว่าจะสร้างคุกเฮาส์เพิ่มด้วย ก็ โอเค ผมอย่าลืมที่จะเอา นี้ออก ไม่งั้นเดี๋ยวตาย ตายแน่นอนครับ ไป อ้าว ขาดบ้าน ขาดบ้านอีก หนึ่งหลังนะครับ เข้าใจว่าทำไมผมถึงเลือกสร้างแบบนี้เหมือนกัน โอเค ไป เกิดอะไรขึ้น โอเค ผู้รอดชีวิตมาเพิ่ม จัดไปครับ อันนี้เพิ่ม เอาอะไรเดีย ลงไม้เหรอ เผื่อไว้ก่อนแล้วกัน หุ่นยนต์ยังไม่มาเลย แค่ผม โดนขโมย อาหารอีกแล้ว ถ้าลงโทษเขาก็จะออกไปจากเมืองเลยสองคน น่าสงสารนะ เอาแค่กาดไปเพิ่มแล้วกันนะครับ คนว่างเยอะ อย่าไปซีเรียสครับ โอเค Generation อัปเกรดแล้ว ผมจะสร้าง บ้าน ได้เลย โอเค ได้หุ่นเพิ่มแล้ว ไป ดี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  เก้าคนยังไม่ได้บ้าน เพราะว่ายังไม่เสร็จตามนั้น อืม อาหารเพิ่มไหมเนี่ย ทำมา ไม่รู้เพิ่มไหม แล้วก็พยาบาลหมอ เอ หลังอยู่ตรงไหนอีก ครบแล้วมั้ง ไม่มีคนป่วยแถวนี้ ไม่มี ไม่มี มี โอเค อุณหภูมิอ่ะ ได้ยังอ่ะ เฮ้ย ได้แล้วนี่ เออ โอเค ส่งจัดกลับมาเลยครับ รีบๆ เดี๋ยวตาย เฮ้ย เดี๋ยว กลับมาสิ ต้องส่งต้องสั่งด้วยเหรอ เอ่อ กดยังไงวะงง เออ ก็เออยกเลิกอ๋อมันยกเลิกได้เลยนี่นะโอเค อันนี้ผมยกเลิกแล้วเนาะ โอเคยกเลิกไม่ต้องกลับไปนะ โอเค อ๋อมันทำได้เลยนี่นาผมไปนั่งรอเลย โอเคเลยนะ ไป ได้หุ่นมาเพิ่มแล้วแต่ว่าผมจะเอามาสร้างนี้แต่ผมยังไม่ได้อัพเลย <laughs> รออย่างเดียวตอนนี้โอเคได้บ้านแล้วผมจะอัพนี้ด้วย นี่ ค่าสร้างบ้านมันจะได้ถูกลง งั้นมันแพงเกิน โอ๊ยโอ๊ยกดผิด ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอ รอค่ำคืนอันโหดร้ายมานะครับ โอ้วันที่เท่าไหร่เนี่ยถึงจะมา พายุ สามแปด สามเก้าก็ยังไม่มาเลย โอเคถึงเร็วจัง เร็วมาก มันดิสไม่ได้เหรอ เอาเป็นว่าเขารอดชีวิตก็โอเคครับผม จะได้ไม่ต้องซีเรียสแล้ว Disband เอ๊ะหรือว่าเราเลือกผิดที่อ๋อเราเลือกผิดที่ โอเค เทนี่เขารอ รอวันที่จะ ต่อสู้กับพายุ โอเคคนเซฟแล้วก็เหลือกลุ่มสุดท้ายนะที่เรากำลังรออยู่ ตามนั้นครับ เนี่ย สองน่าจะทันนะผมว่า เราไปเราส่งคนไปช่วยไม่ได้นะเหมือนกับเป็นพวกที่แบบก่อกวนแบบ
พวกกลัวโลกแตกอ่ะ
เออ ถ้าเกิดเราลงโทษเขาเขาจะออกจากเมืองไปเลยสิบสองคน ถ้าส่งเขากลับบ้านก็ก็จะมีผลต่อความหวังแล้วก็ความกังวล เรียกครับ เป็นอะไรกับเรื่องของเขา ก็เรามี เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวแปลงร่างจบ <laughs> สบายสบายครับไม่ต้องซีเรียสนี่วันที่สามเก้า อนาคตของเรามาแล้วนะครับวันที่สามสิบเก้า จะรอดไหมเนี่ย พูดถึงผมสร้างยังถือว่าสร้างไม่เยอะเลยนะเนี่ย เดี๋ยวยังไม่เสร็จ เออเออ เหล็กเต็มแล้ว สร้างเลยสร้างเลย สร้างไม่ได้ก็ใช้อันเล็กไปแล้วกัน ตุงตุงตุง ตุง ตามนั้นผม สร้างไปเลยครับเยอะๆ โอเค อืม กำลังคิดอยู่ว่า อ๋อ ความหมายเดิมผมต้องสร้างก่อน แล้วเหลืออีกตั้งสอง ทำอะไรอ่ะอีกตั้งสอง ถ้าหุ่นยนต์ให้หมดเลยดีกว่า ว่านะ เหล็ก อาหาร แล้วก็อาหาร ก็อาหารอันเล็กๆนี่อาหารไม่เป็นไร ตอนนี้เหล็กเพิ่มไป ก็เดี๋ยวจะสร้างสองอันก็ ยนไปอีกสองเลยครับถ้างั้นอ่ะ เพราะว่า มันใช้ทีละสองตัวนะไอ้เหมืองที่ผมจะสร้าง โอ้โหกดผิด ว้าไปเลยได้ไหมเนี่ย เฮ้ยผมจะทำการพยายามเก็บทรัพยากรให้เยอะที่สุดนะครับ เออพวกยีสยีสนี่ยังไม่ได้เล่นไม่ได้ทำเลยเนี่ยยังไม่ต้องรีบหรอกยีส มันได้แค่นี้เองเหรอแรงนี้คือแรงสุดแล้วเหรอ แค่นี้ โอ้ my god ทั้งอะไร เนี่ยเพราะว่าเหมืองมันเริ่ม เริ่มไม่พอใช้แล้วเดี๋ยวถ้าใช้อันนี้อีกหนักอีก โอ้ จัดไปก่อนครับ มันไม่ต้องใช้อันนั้นถูกไหมเออใช้แค่นี่อัปเกรดเอา อยู่ไหนเอ่ยโอ้ทำ ตรงนี้แหละ ที่ ตัดไปครับ สร้างเสร็จหุ่นยนต์ก็เสร็จพอดี ตึง ตึง อันนี้ก็ให้หุ่นเก็บอันนี้ก็ให้หุ่นเก็บ นี่ เราก็จะได้มาอีกว้าวโอเคอ่ะ ไม่เยอะมากแต่ก็ดีกว่า ไม่ได้เพิ่มอ่ะ ที่ผมพูดถึงผมสร้างน้อยแล้วเนี่ย โอเคเราถึงเวลาเราจะอัพบ้านกันเป็นบ้านเลย เป็น house ตึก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  เอาแค่นี้ไปก่อน แค่นี้ก็ไร้บ้านไปร้อยกว่าคน ไร้บ้านเยอะๆเดี๋ยวมันจะป่วยทักก่อน โอ้แล้วผมกะไม่ถูกด้วย แต่ว่าคนงานเราเยอะมากเลยนะ น่าจะมีปัญหามากเรื่องสร้างบ้าน เออเออเออ เอาให้หมดอ่ะทีเดียวเลยทั้งนั้นอ่ะไม่ต้องคิดอะไรละ ฮะอะไร กดผิดเหรอมันเลยร้องอย่างนั้น สี่ร้อยกว่าหลังครับ เอ้ยสี่ร้อยกว่าเท่ากับนี่เกือบ เกือบห้าสิบหลังอ่ะสร้างทีเดียว สร้างทันไหมไม่รู้ ทันแหละ เกิดอะไรขึ้นพวกเราทำงานอย่างกับคนบ้าคลั่งขั้นแต่ว่ามันทำให้แบบเราเตรียมการได้ดีที่เท่าที่เป็นไปได้แล้วที่จะเผชิญหน้ากับมันมันเป็นจุดจบของโลกมาร่วมกันภาวนา ก็เท่าที่เราจะหาความหวังจากเรื่องนี้ให้ได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามถ้า force them to work ถ้าบังคับให้เขายังทำงานถ้าปล่อยให้เขาภาวนาเขาก็จะใช่ไม่ทำงานวันหนึ่งแต่ถ้าเกิดทำให้ ความหวังก็จะตก อ่ะอ่ะ เราไม่อยากใจร้ายครับแต่บ้านคุณก็ต้องสร้างนะครับ บ้านคุณเองนะครับอันนี้ โอเคเราเพิ่มความหวังกันไป คือไม่ซีเรียสเท่าไหร่เรื่องพวกนี้ คุณ อืมผมจะไปทำความร้อนแล้ว ไม่ได้ทำเลย เดี๋ยวไม่ทัน ใช่เลย อืม ไม่มีโฟร์แมน เพราะว่าเพิ่งกดไปว่าจะไม่ อ๋อนี่มีให้กดแล้วทำไมนี้ไม่มีให้กด ผมงง ผมงง จึกจึกเข้าไป ดีครับดี ต้องเยอะขึ้นสิ ผมมา เทียบ โอเค ผมต้องสร้างบ้านอีกเท่าไหร่ สองหลังนะ มีบ้านที่ไม่ได้มีเพื่อนบ้านคนเดียวเองอะน่าสงสารจัง มันไม่มีตรงอื่นแล้วอะ ต้องมาตรงนี้คนเดียวเลยอะ ไม่ได้ครับ เงาเงาไป อยู่อย่างเงาเงา กันไปนะครับ อาหาร ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมการได้อย่างเสร็จสมบูรณ์ พูนสวัสดิ์สวัสดิการที่สุดแล้วนะผมว่า เอ๊ะ เพิ่มความ โอ้ใช้โคน้อยลงด้วยดีดี ตอนนี้ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ อันนี้ไม่ต้องเพราะใช้หุ่นยนต์อันไหนใช้หุ่นยนต์เราไม่ต้องกดก็ได้ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วอะไรเนี่ยเขาสู้กันเพื่อ supply เหรอ เออ หวังว่าจะไม่ตายกันนะครับ ตายจะแย่เอานะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ฟื้นเลยฟื้นไวๆสองคนเนี่ย ไม่ต้องมานั่งนอนกินนอนนั่งกินนอนกินในสถานพยาบาลเลย เชียบ จะกด อยู่ไหนแล้ววะผมหมุนจนงงจอตัวเองแล้วเนี่ย เอ้ยเออนี่ ทำไมผมกดไม่ได้ อ๋อมันคูลดาวน์เหรอหรือยังไง ผมไม่แน่ใจ เอาละพี่น้องถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วโอ้ my goodness มันใกล้สุดๆเลยตอนนี้ อีกแค่สองวันแล้วนี้สามสิบเจ็ดแล้วโอ้ยหนาวขึ้นแล้ว เกิดอะไรขึ้นอีก บล็อกสตอมเขาต้องการไม้พันสี่คือจัดการพวกเขาจะมีคนเจ็บเมืองต้องมาก่อนความหวังได้ความกังวลจะเพิ่มขึ้นไม้จะตกลงเราตุนไว้เยอะเราให้ก็ได้ครับ อื ทำไงได้อะ ประชาชนต้องมาก่อน เข้าใจยัง ทำไมน่าอย่าลืมเลือกผมนะครับ เย้กดต่อ ยังไม่ต้องเพิ่มอะไรหรอกมั้ง อืม ยังไม่ได้ใช้เพิ่ม Overdrive ก็ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ Overdrive นี่สำคัญมากเลยนะแบบถ้าเกิดใช้ใช้ไม่ดีแล้วไปเกิดพังระหว่างทางนี่โอ้โหงานหยาบมากเลยครับ กำลังจะลบแปดสิบแล้ว อ๋อลุ้นตื่นเต้นตื่นเต้นครับตื่นเต้น จะเป็นยังไงเนาะโอ้โหแล้วนานมากเลยพายุ อีกแค่วันเดียวแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้อัพอะไรก็รีบอัพครับตอนนี้ผมอัพตอนแล้วเรื่องความร้อน ยนต์เพิ่มประสิทธิภาพดีไหม เอ่อ คือเราเก็บได้ไม่เร็วอยู่ดีอ่ะ ใช่ไหม เออ เอาอะไรดีอ่ะเพิ่มประสิทธิภาพหุ่นยนต์แล้วกันเนาะ เอา
Wrap up well.
อะไรอ่ะ
Frost is here.
อ๋อ อุณหภูมิผมไม่ถึงเหรอตรงนี้ เฮ้ยทำไมมันไม่ถึงอ่ะ ยังไงอ่ะ ก็ได้อยู่ เฮ้ย อะไรครับ เอาชัวร์ครับ
No time to waste. We've got work to do.
เอ๊ะ มันก็ร้อนเฮ้ยมันก็อันนี้อยู่ดี ไม่ต้องกดอ่ะโอเค อันไหนต้องใช้ก็ใช้ก่อนเลยครับ อืม ไหนมันเรียกร้องเราก็ต้องใช้เลยครับ อันนี้มันใช้หุ่นยนต์หุ่นยนต์ไม่เป็นไรครับต่อให้แข็งยังไงก็ใช้ได้อยู่ ไม่มีปัญหา นี่แหละครับบทพิสูจน์ของจริงผมมาแล้วนะ สถานพยาบาล เราต้องการให้ความอบอุ่นไว้ก่อนนะครับ คุกด้วยเดี๋ยวจะ น่าสงสารคนคุก อะไรอ่ะเนี่ยโอ้เวิร์กช็อป โอ้นี่ขนาดอยู่ใกล้แล้วนะ นั่นน่ะสิ ผมใช้เยอะมากเลยนะ ว่า โอ้ นี่มันแทบจะใช้ทุกทุกหน่วยแล้ว โอ้ดีนะทำทำเผื่อไว้อะ โอ้เอาแล้วเอาแล้ว ลบแปดสิบองศาเองอ่ะ นี่แค่ลบแปดสิบนะครับ วิจัยทันเหรอ เอ เอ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  ความร้อนไม่น่าจะมีปัญหาเอ้ยอันนี้ดีกว่าหมอ มันต้องทำให้อบอุ่นเข้าไว้ครับหมอ ใช่ แต่จะวิจัยทันเหรอ
Workday end.
จบ
It's time for rest.
ไม่ทัน เพิ่มความหวังหน่อยพี่น้อง อืมเราต้องรอด บอกเลยว่าเราต้องรอด เอ้ยพายุ ขอไปดูก่อน อู้หูแข็งหมดแล้วอู้หู น่ากลัว เอ๊ะทำไมด้านนี้มันแข็งก่อนเราอ่ะ อ๋อมันมาจากด้านนี้เหรอ แสดงว่าอยู่ตรงนี้รอดสุด ใช่ปะ เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค เราหยุดเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวค่อยมาต่อกัน part หน้าเพราะว่าดูแล้วถ้าเกิดต่อนี่ ยาวเลยนะอาจจะเป็นชั่วโมงคลิปนี้อาจจะเป็นชั่วโมงเลยถ้างั้นตัดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันครับก็เป็นยังไงกันบ้างถ้ายังไงถ้าชอบยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กับผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปแล้วก็สำหรับวันนี้ไปก่อน หนาวเหลือเกินพายุกำลังจะมาแล้วไปแล้วครับผม